ครับเมื่อกี้ได้หมึกมาแล้วนี่ วิธีเนี่ยมันจะมีไอ้ ถุงถุงมันครับถุงถุงถุงหมึกมันเนี่ย นี่ครับถุงหมึกมัน มองเห็นไหม นี่ครับถุงหมึกเขียวๆเนี่ย เนี่ยดึงตัวนี้ออกมันจะไม่ดำเลยครับล้างออกนี่เดี๋ยวผมดึงให้ดูครับ นี่ครับ <laughs> เนี่ยรับรองครับแล้วก็ล้างขาวจั๊วะ นี่ครับถุงหมึกไหนเห็นไหมเนี่ย <laughs> ถุงน้ำหมึกมันครับ ถ้าดึงออกคือไม่ดำเลย โอเคครับทิ้งไป แล้วก็ล้างใส่ถุงขาวจั๊วะแน่นอนขาวจั๊วะขาวจั๊วะ โอเคครับขาวจั๊วะแล้วใส่ถุงเลย นี่นะครับ ขาวจั๊วะแล้ว โอเคครับไปเดี๋ยวไปลุยตกหมึกกันต่อดีกว่า สวัสดีครับเพื่อนๆนานะพบกับทิศตั้มอะไรอะไรก็กินอีกแล้วครับทิศตั้ม วันนี้มามาตกหมึกครับกับ มาสองคนเพื่อนครับอยู่ข้างล่างแล้วไปครับเดี๋ยวไปเจอกันจะมีตัวไหมเนี่ย โอเคครับหมันๆครับวันนี้มันหมัน สวัสดีครับเพื่อนๆนะนะวันนี้ทิศตั้มไปลงเกาะครับ เกาะสีชังครับนี่ครับเดี๋ยวไปขึ้นเรือตรงนั้น วันนี้ไปหาตกหมึกครับผม อืมโอ้เขาทำใหม่อย่างสวยเลยเนาะตรงนี้ โอ้นี่ครับเดี๋ยวไปลง นู่นอยู่ตรงนู้นนะครับซื้อตัวซื้ออะไร นี่ครับเขาทำใหม่อย่างสวยเลยครับ อืม นี่ครับลำนี่แหละสีน้ำเงินนี่แหละ โอเคครับเดี๋ยวไปเจอกันที่เกาะครับ เจอกันที่เกาะโอ้วันนี้ลมนิ่งอยู่นะ แหลมเลยครับ อยากซื้อตัวยัง ยัง อ่ะ
ซื้อมาม่ามา
อืม
อยากซื้อมาม่า แต่ไม่ทัน
กินแต่ปลาต้องโกไปละ ไป
ของก็กินเลยว่าแล้วไปจอด
อืมโอเคบนาเขาไม่เซียนหรอว่าลมลมนิ่งๆอย่างเงี้ย ไปด้วย เอานั่นไงเออคนนอนอยู่โอ้โหฟินเลยครับ อือหือหือ นะครับมอไซค์มาแล้วแล้ว <laughs> อ่าอ่าอ่า โอ้ไม่ต้องมาแล้วล่ะมาเที่ยงนะ
มีโยมีโย มีโยมีโย
มีโยเพียบเลยเราจะซื้อโยเหรอ
หรือว่า
<laughs> มีอยู่สีชมพูเต็มเลย
สีชมพูก็มี
<laughs> เราไม่ไปอ๋อนึกว่าจะไม่เลี้ยว เออ <laughs> โอ้เรือมาอยู่ข้างหน้าหมดเลยนะแสดงว่าฝั่งหลังเกาะน่าจะลมแรง เนี่ยมาจอดอยู่ข้างหน้าเต็มเลย นอนอยู่นอนอยู่บ้านอะไรดีแล้วครับ อื้อหือ ช่วงนี้ ช่วงนี้ยังไม่มีฝนนะ ต้นไม้แห้งหมดแล้ว
แล้วนี่ว่างพอดีเลยวะ
โอ้โห โอ้เรือเรือมาอยู่ข้างหลังหมดเลย นี่ครับ บรรยากาศเกาะสีชังตรงนี้เขาเรียก กองหิน ไม่เอาหรอกยักษ์ไปกันไม่มีอะไรเลยอยู่ในถัง นี่ครับบรรยากาศ ตรงนี้มาถ่ายรูป โอ้โหยังสูงอ่ะ บอกน้ำไม่ต้องมา นี่ครับคนเซียนเดิมแล้ว นายักษ์ เฮ้ยลมลมอย่างเงี้ยหมึกใหญ่เข้า นี่ครับตรงนี้เขาเรียกว่ากองหินรางรถไฟครับเดี๋ยว เดี๋ยวผมพาขึ้นไปข้างบน เดินขึ้นไปเลย นี่ครับ ขึ้นได้อยู่ครับขึ้นไปดูวิว ไม่ใช่ยะ ลูกอะไรเนี่ย บรรยากาศดีครับแดดอุ่นๆร้อนๆตอนเช้า นี่ครับข้างบนประมาณนี้แหละ นี่ครับเดินขึ้นมาเมื่อกี้เนี่ย เนี่ยทางอยู่ข้างล่างเดินเลาะไปนู่น แต่บนนี้ชอบมีไข่นกครับเดินระวังด้วย ก็แต่แต่ไว้ หอบเหมือนกันนะเนี่ย เป็นไงครับบรรยากาศสวยไหม ต้องลองมาดูครับเกาะสีชัง นี่ครับเดี๋ยวลงตรงนี้เลยนี่ <laughs> ลงได้อยู่ เนี่ยคนเซียนอยู่ข้างล่างแล้วนะมองไปเห็นไกลๆครับเหลืองๆนะ <laughs> สื่อเข้าไป เอาเอาเอา พาเพื่อนๆไปดูวิวข้างบนครับนี่ครับที่จริงเดินข้างล่างเนี่ยเดินมาตรงนี้ก็ได้ พาไปดูวิว ถึงแล้ว เอ้าคนหายไปไหนเห็นแต่กระเป๋า อ๋อไปเยี่ยว โอเคครับเดี๋ยว เดี๋ยวเตรียมตัวก่อน นี่ เฮ้ยเอายักษ์เสร็จแล้วเหรอ ใครมานอนตรงนี้นะ โอ้น้ำสวยด้วย น้ำสวยด้วยลมยิบยิบ อืม เอาถุงมือเปล่ามาเปล่าวะเนี่ย
ก็ไม่เอามาก็
เฮ้ย
มือดำนิดนึง
ถุงมือไม่เป็นไรแว่นเอามาเปล่าวะเนี่ย อ๋อไม่ได้ลงโอเคอยู่ กล้าพึดเลยเนี่ย นี่ครับเงียบย้ายหมาย ขยับไปเรื่อยๆครับ ขยับไปเรื่อยๆ นี่ครับย้ายหมายอีกแล้วย้ายหมาย <laughs> ย้ายหมาย นี่ ไหม ว่าไง <laughs> ว่าไงกินดุเปล่า <laughs> อืมมานี่สิ มานี่ก่อนที่มาถามหน่อยดิ ไม่ได้มาหานานเลย ไม่ได้มาหานานเลยคิดถึงเปล่า <laughs> ต้องกอดหน่อย อืม อืมนี่ครับ แบบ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  โอเคครับเดี๋ยวให้กระดูกสมุนกัน จะได้มันมัน จะได้มันมันอะไรเงี้ยเลย ตั้งกล้องก่อน นี่ซื้อมันฝากอยู่ ซื้อมาฝากอยู่แล้วนะมานี่มานี่มานี่เดี๋ยว โอ้เหยียบ จะได้มันมัน อ่ะนี่ครับ นี่เลยอ่ะ อ่ะ เอาไม่กินเหรออยู่ใกล้กันเอ้า มันเลย อื้อหือหวานหวานนะ พี่ตั้มอะไรอะไรก็กินนะฝากช่องพี่ด้วยนะได้ยินไหมเนี่ย สองตัว
เอาในตัวนู้นอีกตัวหนึง น้ำลายไหลแล้ว
น้ำลายไหล
ตัวนี้น้ำลายไหลแล้ว ตัวอะไรนะตัวอะไร
มันมีตัวลายอยู่ฝั่งนู้นอีกตัวนึง
ตัวนี้สองตัว
ลายอย่างนี้ เสือเสือ โอ้โห โอเคครับถึงหมายละ ย้ายหมายมาอีกมองหนึ่งครับ พวกเดินไปนำก่อนนะครับนะครับไกลมองเห็นไหมไกลๆหน่อย <laughs> ยักษ์สายเสี้ยน นี่เลยน้องน้องหมาวิ่งตามครับให้กระดูก น้องรู้จักแล้ววิ่งตามเลยตอนนี้ จำเสียงได้เลยครับตอนแรกก็เห่าพอได้ยินเสียงปั๊บเงียบกิ๊บวิ่งกระดิกหางใส่เลย โอเคครับมันหมานครับเดี๋ยวไปหาตกหมึกก่อนดีกว่า โอ้มีตามอยู่ นี่อยู่ <laughs> เป็นไงโอ้ นี่ครับ มันมัน โอ้โห โอ้ยักษ์อยู่ไหนอะ ปลาอินทรีครับโอ้โหอินทรีเยอะเอ้ยเล้งหรืออินทรีมันน่ะเฮ้ยปลาอินทรีโอ้ยเล้ง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเยอะไปเยอะไป โอเคครับโอเค
วิ่งเลยจานวิ่งเลย มันมัน จานวิ่งจาน เรื่องนี้ก่อน
โอ้ยเล้ง โอ้โห เฮ้ยได้อยู่ ได้แล้วครับ โอ้ ไปนู่นเลยยักษ์ ได้
ซีไหมเนี่ย
ไม่ใช่
ฮะ
ไม่ใช่ ปลา ปลาสาก
ภาษา
ปลาสากครับนึกว่าอินทรี ปลาสาก โอเคอยู่ ต้มอร่อยนะปลาสาก โอ้โหเกือบไม่ได้ครับ
นี่ครับ
นี่ <laughs> ยังไง โอเคครับมันมันเอายักษ์ไป ขันหักแล้วเนี่ย จับแล้ว
ไม่มีแล้ว
นี่ครับเดี๋ยวตีต่ออีกครับน่าจะมีอีกไหมเนี่ย นี่ครับไม้ สวยๆ โอเคครับมาอีกแล้ว เยอะไว้ยักษ์เยอะไว้ เยอะไว้เดี๋ยวครับให้ดูก่อน ไหนล่ะนี่ครับ
นี่ตัว
มีอีกตัวตามมาอยู่ครับอยู่ข้างล่างปั๊บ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 ยักษ์เยอะไปนู่นเลยเดี๋ยวจานไปจีบไปโอ้ยยกยกเลยตัวนี้ตัวเล็ก ยก ยก ยกเลยเฮ้ยหมานเกิน นี่เลย โอ้โห ดีเคโลครับ
มันตัวจริง
อืมเฮ้ยไมโครจิก งงเลยพันอะไรขนาดนั้น พันอีกนะ อ่ะวิ่งตามมาเป็นฝูงแต่ไม่จับปลาอะไรแล้ว เอาอยู่ครับเฮ้ยโอ้โหเอาครับอยู่ครับ เอ้ยลั่นลั่นเฮ้ยสีขนครับ โอ้ย นี่ฝูงปลาอะไรไม่รู้ โอเคครับสีขนใสสวยๆ ไปย่าง นี่ครับเขาเรียกปลาสีขนสีขน ปลดครับปลด เดี๋ยวหาต่อ นี่ครับ มองเห็นไหมมืดๆเลยนะย้อนแสง ฮะ ไอ้ลามมาโอ้โห ว่าอยู่ฝูงปลามันกระโดดอะไรเมื่อกี้เลย ไอ้หลามมาครับปลาปลาฉลามมา เดี๋ยวลองตีต่ออีกนิดนึง โอเคครับเพื่อนๆนะนะ ได้เวลาเปิดอาดลาดแล้วครับ วันนี้หมึกไม่ค่อยจับเลยได้สามสี่ตัวเองครับ พอเราตั้งกล้องแหมดันไม่จับพอเราไม่ได้ตั้งมันดันจับเป็นไส้อย่างเงี้ย โอเคครับลาไปก่อนดีกว่าเดี๋ยวให้ดูผลงานครับ นี่นี่ สี่ตัวครับไซส์ใหญ่อยู่นะ <laughs> โอเคครับ สี่ตัวฝั่งนี้ก็ได้ ลาไปพร้อมกับบรรยากาศเกาะสีชังครับผม มองเห็นไหม โอ้ย <laughs> ฝากกดไลค์กดติดตามช่องอะไรอะไรก็กินให้ทิดตั้มด้วยนะครับผมบ๊ายบายครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดินกลับไปคืนครับอย่างไกลเลย โอเคครับเดี๋ยวให้ดูบรรยากาศ นี่เลยบรรยากาศเกาะนี่ไง เห็นไหมครับเรือส่งสินค้าเพียบเลย โอเคครับบ๊ายบาย ฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะมีกินด้วยครับช่องกินด้วย โอเคครับเดี๋ยวรีบกลับดีกว่ารีบเดินไกลแล้ว